เขมรแผ่นดินแห่งคำสาป ทำไมเขมรอิจฉาไทย หลวงพ่อแดงเล่าว่า ประเทศเขมรถึงเวลาหมดวาสนาแล้ว คนที่ไปเกิดบนประเทศนี้ไม่ปกติ ถ้าระดับผู้มียศถาบรรดาศักดิ์มักจะได้รับความอาถรรพ์ของแผ่นดินที่ถูกธรณีสาปเข้าครอบงำ เพราะว่าแผ่นดินวิบัตินี้ มันจะเข้าไปมีอิทธิพลเหนือจิตใจของคนทุกยุคทุกสมัย เพราะว่าหลังสิ้นสุดยุคพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 แล้ว ประกอบกับการที่มีการกระทำไม่ดีต่อพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 เป็นเหตุทำให้แผ่นดินเขมรในปัจจุบันนี้ กลายเป็นแผ่นดินธรณีสาป คือจะพบแต่ปัญหา ไม่มีความเจริญทั้งด้านร่างกายจิตใจและประเทศ แต่ประการใด เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า แผ่นดินต้องคำสาป แผ่นดินต้องคำสาปเป็นอย่างไร ความหมายมีอยู่ว่า ทุกแผ่นดินที่อยู่บนโลกใบนี้ แผ่นดินนั้นจะมีเทพเทวดามาจุติเพื่อมาปกป้องดูแล เขาเรียกว่ามนุษย์โพธิสัตว์ หรือสัตว์โพธิสัตว์ คือสองอย่างนี้เมื่อถึงเวลาก็จะกลายมาเป็นเจ้าพระยาของคน เจ้าพระยาของหมู่สัตว์ เพื่ออบอุ้มจิตใจของหมู่สัตว์เดินทางไปในจุดหมายอันเดียวกัน ทุกประเทศจะมีในลักษณะอย่างนี้ แต่ว่าหากประเทศใดมีมนุษย์ใจทราม มนุษย์ใจบาป ไม่เห็นคุณงามความดี ทำการทารุณกรรมบุคคลที่ไม่ควรทารุณ แผ่นดินนั้นมันก็จะเกิดอาเพศขึ้นมาทันที ส่วนประเทศไทยของเรานั้นมีชาติศาสนา พระมหากษัตริย์ ชาติหมายความว่าบุญวาสนาของคนไทยมันยิ่งใหญ่ แต่ว่าเวลาผ่านไปก็ถูกริดรอนแผ่นดิน จนเหลือประเทศไทยเล็กแค่นี้ แต่ถ้ามากกว่านี้พวกฝรั่งนักล่าอาณานิคมก็จะตัดออก ขู่เข็นทำให้เราเหลือเท่านี้ แต่จริงๆแล้วคนไทยเป็นคนที่เกิดในแผ่นดินบุญ ทำให้คนประเทศอื่นอิจฉาริษยา อันนี้มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ประเทศไทยก็อยู่ในภาวะนั้น คือมีแต่คนอิจฉา จึงถูกริดรอนแผ่นดินออกไปจากคนที่อิจฉา แต่เราก็รักษาไว้ในส่วนที่เป็นบุญ ส่วนที่มันหายไป เรียกว่าส่วนที่ไม่มีบุญ ไม่มีวาสนาที่จะได้ครอบครอง ดังนั้นที่เหลืออยู่นี้คือบุญวาสนาของคนไทยทุกคน นี่คือเรื่องของชาติ ประการต่อมา คนไทยไม่ว่าจะเกิดมายุคสมัยไหน ก็จะมีศาสนาพุทธเป็นที่พึ่ง มีความอ่อนน้อมถ่อมตน อยู่ด้วยความสุข โดยไม่ต้องค้นหาว่าเราต้องการอะไรอีก เพราะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่เกลี่ยใจ หมู่สัตว์ทุกตัวตนไม่ว่าจะร่ำรวยหรือยากจน และศาสนาพุทธจะไปลงอยู่กับมนุษย์ที่มีบุญสัมพันธ์กัน เป็นศาสนาที่ผ่านร้อนหนาวมากับคนไทยทุกสมัย คู่กับบุญกับคนไทยตั้งแต่สมัยโบราณจนปัจจุบัน ทำให้คนไทยรวมหมู่กันเป็นกลุ่มก้อนอย่างมีความสุข ตราบเท่าทุกวันนี้ อีกประการหนึ่งคือพระมหากษัตริย์ คือกษัตริย์นี้นับตั้งแต่เจ้าเมืองมาตั้งแต่สมัยเชียงแสนจนถึงปัจจุบัน เขาเรียกว่าเจ้าพระยาแห่งคน ใครจะมาเป็นนั้นสวรรค์จะเป็นผู้คัดเลือกให้ แต่มีบางช่วงที่ทำให้เจ้าเมืองเร่ร่อน แต่ก็ได้ขึ้นชื่อว่าสวรรค์ลิขิต สวรรค์เป็นผู้กำหนด และนับจากนี้ไปอีก 1,000-2,000 ปี เจ้าพระยาคนไหนจะมาดูแลชีวิตคนไทย สวรรค์จะกำหนดไว้ทั้งหมด ฉะนั้น ชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์นี้ ที่คงอยู่ในประเทศไทยนี้ เพราะประเทศไทยมีดีอยู่อย่างหนึ่ง คือเป็นแผ่นดินที่รองรับพระโพธิสัตว์ เป็นแผ่นดินที่รองรับคนมีบุญมีบารมีมาก แผ่นดินไทยจึงครบองค์ประกอบ สืบทอดกันมาเสมอต้นเสมอปลาย อุปถัมภ์กันมาตลอด เหตุที่ทำให้ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ดำรงอยู่ในประเทศไทยได้อย่างมั่นคง เพราะการที่จะเกิดมาเป็นคนไทย ได้พบพระพุทธศาสนา และมาอยู่บนผืนแผ่นดินไทยนั้น จัดเป็นคนมีบุญ โดยสวรรค์เขาลิขิตเอาไว้ว่า เป็นคนมีบุญ มีการเอื้ออาทร กตัญญูรู้คุณ ครบองค์ประกอบทุกอย่าง ถ้าเปรียบเทียบกับประเทศอื่นก็มี แต่น้อยกว่าประเทศไทย สมมุติว่าถ้ามีใครมาทำลายทำให้สามสิ่งนี้หายไป ฟ้าก็จะลงโทษทันที บุคคลนั้นก็จะอยู่ไม่ได้ ไม่สามารถดำรงเป็นคนอยู่ในแผ่นดินนี้ได้ เพราะแผ่นดินไทยมีเทวดาให้การคุ้มครองปกป้อง เพราะเทวดาเขาต้องการรักษา ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ให้อยู่คู่กับแผ่นดินนี้ตลอดไป เพราะว่าแผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินที่มีผู้มีบุญมาจุติลงมาเกิดอยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าจะเป็นพระโพธิสัตว์ พระอรหันต์ พระอริยบุคคล หรือเศรษฐีใจบุญ เขาจะทยอยลงมาเกิดเพื่อต้องการมาสร้างบารมีบนแผ่นดินนี้อยู่ตลอดเวลา นี่คือเรื่องที่สวรรค์เขาอธิบายไว้อย่างนี้ ฉะนั้นบางทีก็มีบาดหมางกันบ้าง แต่ก็ไม่ถึงกับใหญ่โต แต่สามารถเข้าใจกันได้ เช่นกรณีภิกษุสงฆ์มีมารมาผจญ จองล้างจองผลาญ แต่ถ้ามานับดูแล้ว คนไทยทั้ง 60 กว่าล้านคน ยังเป็นเสาหลักให้กับพระพุทธศาสนาได้ เพราะทุกคนมีบุญบารมีที่แผ่นดินนี้สร้างขึ้นมา สามารถออกมาปกป้องดูแลได้ ส่วนคนโลภ คนตระหนี่ก็มี แต่มีเพียงนิดเดียว คนดีมีมากกว่า คนทำลายพระพุทธศาสนามันก็มี แต่ว่ามีเพียงไม่กี่คน นี่คือลักษณะของแผ่นดินสยามที่เขาวางไว้แบบนี้ หลวงพ่อแดงเล่าว่า ทีนี้มาดูที่ประเทศเขมร ผู้นำเขมรทำไมถึงมีอุปนิสัยเป็นแบบนั้น ก็เพราะว่าโครงสร้างของประเทศเขมรนี้ มันถูกประทับตราบาปมาตั้งแต่ไหนมาแล้ว คือตั้งแต่หลังพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 สวรรคต ตราบาปก็เกิดขึ้นกับประเทศเขมรทันที ทำให้ประเทศเขมรจะไม่มีความสุข ไม่มีความเจริญรุ่งเรือง แต่ที่ผู้นำมีความร่ำรวยนั้นเราต้องเข้าใจนะว่า การอยู่บนสินทรัพย์อันเป็นอัปมงคลนั้น มันคือหายนะในโลกหน้า ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า การที่จะมีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้านั้น จะต้องเป็นคนที่มีศีลธรรมทั้งกายวาจา ใจ หลวงพ่อแดงเล่าว่า แล้วทำไมประเทศเขมรถึงมีความอิจฉาริษยาประเทศไทยนั้น เรื่องมีอยู่ว่า มันเป็นเรื่องของโลกวิญญาณ แต่จะขอเล่าเรื่องวิบากกรรมก่อน คำว่าวิบากกรรม มันส่งผลให้คนเราเกิดมาต่ำทราม ถ่อย เสื่อม มันเกิดจากการบริโภคสินทรัพย์อันเป็นอัปมงคล อย่างพวกภูตผีวิญญาณเร่ร่อน วิญญาณอดอยาก วิญญาณเหล่านี้ที่จะไปเกิดมีอยู่สามประเภท คือ 1. เกิดมาแล้วไม่ได้สร้างบุญสร้างกุศลเลย หาอยู่หากินไป พระก็ไม่ไหว้ บุญก็ไม่ทำ จึงไม่มีบุญกุศลอันใดที่จะนำวิญญาณนี้ไปสู่โลกที่ดีได้ ประเภทที่สอง เป็นคนที่สร้างกรรมหนัก ชอบดูแคลนพระสงฆ์ หลอกลวงคนอื่น บุคคลเหล่านี้พอตายไป จะไปอยู่ในโลกที่มืดมิด ขัดสน โลกที่ไม่มีแสงสว่าง พอไปอยู่ในโลกวิญญาณ เขาจะได้ยินเสียงสวดมนต์ แต่เขาไม่สามารถมาขอส่วนบุญส่วนกุศลได้ แต่เป็นวิบากที่ไม่ค่อยหนักมาก ประเภทที่สาม เป็นผู้ทำลายวัดวาอาราม พระสงฆ์ผู้มีบุญทั้งหลาย ทำให้บุคคลประเภทนี้พอตายจากโลกนี้ไป เขาก็จะไปเป็นวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยาก ลำบาก ส่วนกรณีผู้นำเขมร ทำไมจึงมีจิตใจที่มีความวิบัติ ก็เพราะว่าทรัพย์สินเงินทองของเขานั้นมันวิบัติ มันมาจากความวิบัติ มาจากสิ่งที่ไม่มงคล ทำให้ไม่มีเทวดามาคุ้มครองจิตใจเขาให้พบความสุขได้ อยากได้นั่นได้นี่โหยหาตลอดเวลา เกิดชาติหน้าแขนขาก็จะไม่มี ตัวจะป้อมๆ หูตาก็ไม่มี คือโลกวิญญาณประทับตราบาปให้เกิดมาเป็นวิบากกรรม จึงเป็นแบบนี้ ประเทศเขมรก็มีตราบาปเป็นแบบนี้